คนโสดสนิท คุณมาเจอคนเหงาเหมือนกัน แล้วเขาทำให้คุณรู้สึกอยากจะรักเหมือนครั้งแรกที่เคยตกหลุมรัก คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ งอนง้อกันมาพอสมควรแล้ว ถึงเวลาได้คืนดีกันสักที คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว เขาเครียดกับปัญหาความรัก แต่เขามีแรงมีพลังใจมากพอที่จะแก้ปัญหาและทำให้ความรักมันหวานขึ้นได้ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวลัคนาราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย มาผสมกับการอ่านไพ่ทาโร่ค่ะ จะเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงส่วนตัว ก็สามารถทักไลน์มานัดคิวกันได้ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description ค่ะ เกดทำนายดวงโดยอ่านจากสถิติให้ฟังนะคะ ไม่ได้มีญาณหยั่งรู้นะ ก็คือถ้าดวงดาวเดินแบบนั้นแบบนี้ หรือว่ามีไพ่ใบนั้นใบนี้ขึ้น ตามสถิติแล้วเคยเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็จะนำมาเล่าสู่กันฟัง ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ คุณอาจจะตรงตามสถิติหรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน ทำอีกคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ ดวงความรักนะคะจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม สถานะ หนึ่ง คือคนโสดสนิท สอง คือคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ สถานะนี้นะคะคือถ้าคุณมีคนที่คุณโฟกัสอยู่ มีคู่กรณีแต่ไม่รู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่รู้ว่าเขาคิดอย่างไร ก็ถือว่าไร้สถานะแบบนี้ได้เลยค่ะส่วน สาม นะคะ คือคนที่มีสถานะชัดเจนแล้วค่ะ ก็คือแต่งงานกันแล้ว หรือจะเป็นแค่แฟนกันก็ใช้ได้ค่ะ
เรามาเริ่มต้นกันที่การเดินทางของดวงดาวกันเลยนะคะ ชาวมิถุนลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้นะคะ ดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระพุธ ดาวความรักคือดาวพระพฤหัสค่ะ ดาวความรักก็ยังสถิตเข้มแข็งเป็นเกษตรอยู่ที่ราศีมีน เป็นภพเรือนการงานนะคะ แต่ว่าทำให้มาตรฐานของดวงดาวเนี่ย พอเป็นเกษตราธิบดีแปลว่ามั่นคง คนรักยังรักคุณดีมาก คนรักมีพลังกายพลังใจที่จะทำให้ความรักมันดีค่ะด้านดาวประจำตัวของคุณนะคะ ก็เริ่มต้นมาดี อยู่ที่ภพเรือนตัวตนของคุณเลย มีมาตรฐานเป็นเกษตรเหมือนกัน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบสอง กรกฎาคมนะคะ เป็นช่วงที่ดาวตัวตนก็ดี ดาวคนรักก็ดี คุณควรที่จะมีความรักที่สดใสสำหรับคนที่มีคนรักคนคุยอยู่แล้ว ส่วนคนที่ยังเป็นคนโสดสนิทนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย เผอิญว่าดาวปุตตะ ดาวความรักสดใสเนี่ย เขายังอยู่ในภพเรือนวินาศอยู่ ดังนั้นความรักเนี่ย คือคุณมีเสน่ห์นะ แต่ความรักใหม่ๆเนี่ยจะยังไม่สามารถสานสัมพันธ์หรือพัฒนาก่อเกิดอะไรได้ชัดเจนนะ แต่เริ่มมีคนมองมองหรือเริ่มมีความรู้สึกดีๆกับใครบางคนและ แต่อาจจะเป็นแค่มองกันไปมองกันมาไปก่อนค่ะ ต่อมาพอดาวประจำตัวย้ายนะคะ แล้วก็ดาวความรักสดใสก็ย้ายด้วยนะ ดาวความรักสดใสจะย้ายเข้ามาทับคณะ ทับลัคนาของคุณ ในช่วงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ดาวประจำตัวก็ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนะคะ เป็นภพเรือนการเงินในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบสอง กรกฎาคม พอมาอยู่ตรงนี้เนี่ยดาวประจำตัวถึงแม้จะย้ายออกมาและไม่ได้เป็นเกษตราธิบดีแล้ว แล้วก็อยู่ในภพการเงินด้วยเนี่ย แต่ถือว่าก็ไม่ใช่เป็นภพเรือนที่เสียหายอะไร จะผิดนิดหน่อยก็คือมันเดินเร็วผิดปกติไปหน่อยนะคะ สำหรับในเดือนนี้ เพราะว่าในเดือนเดียวเนี่ยย้ายถึงสามภพเรือนเลย ก็เลยทำให้อาจจะหงุดหงิดง่าย มีอารมณ์แปรปรวนได้ง่าย เอาใจยากไปสักหน่อยสำหรับนิสัยของคุณนะ นิสัยส่วนตัวในช่วงเดือนนี้ แต่ว่าดาวคนรักของคุณมีความมั่นคงดี ดังนั้นเขาจะไม่ค่อยอารมณ์แปรปรวนเท่าไหร่ อารมณ์เขาจะมั่นคง และเขาจะรับมือกับอารมณ์แปรปรวนของคุณได้ในช่วงเดือนนี้ค่ะ ส่วนคนที่เป็นคนโสดนะ ที่ช่วงครึ่งเดือนแรก มองกันไปมองกันมาส่งสายตาให้กันยังไม่ได้กล้าที่จะสานสัมพันธ์อะไรกันเท่าไหร่ ครึ่งเดือนหลังมาเนี้ยมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น น่าจะมีโอกาสได้ ทำกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกัน แล้วก็มันรู้สึกดี แล้วก็อาจจะต่อยอดสานความสัมพันธ์ได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะ คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกลับไปตกหลุมรักครั้งแรก กลับไปรู้สึกเหมือน puppy love เหมือนสมัยเด็กๆ เหมือนสมัยวัยรุ่นนะคะ วัยที่กำลังทุกสิ่งทุกอย่างสดใสเป็นสีชมพูหมดเลย เนี่ยมันจะมีความรู้สึกแบบนี้อาจจะกลับมาก็ได้ เพราะว่าดาวพระศุกร์เข้ามาทับลัคนาของคุณ ดาวดวงนี้เป็นดาวแห่งความสุข เป็นดาวแห่งความรักสดใส เป็นดาวแห่งความรักเกิดใหม่ค่ะ ส่วนคนที่มีคนรักคนคุยนะคะ ดาวพระศุกร์ทับเนี่ยยังไงคุณก็มีเสน่ห์นะ ยังมีเสน่ห์มากเลยต่อคนรอบข้าง ทั้งคนรักของคุณ หรือบางทีไม่ใช่คนรักของคุณ ก็ยังมาหลงเสน่ห์คุณเลย อันนี้ต้องบริหารเสน่ห์ดีๆนะคะ ถ้ามีคนคุยอยู่แล้ว ถ้ามีคนรักอยู่แล้ว เราก็ต้องไม่ไปวอกแวกไปคุยกับคนอื่นนะ มันมีโอกาสเหมือนกันที่จะมีคนอื่นเข้ามาเกาะแกะคุณได้ เพราะว่าคุณมีเสน่ห์มาก และอารมณ์คุณก็แปรปรวนด้วย บางทีก็อาจจะทำอะไรแบบไม่ค่อยได้คาดคิดไปนะคะ สติสตังอาจจะไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่ เพราะว่าดาวประจำตัวมันเดินเร็วไปหน่อย แต่ก็เป็นความไม่เป็นความสวยใสหล่อใสไร้สติอะนะคะ ดังนั้นคือคุณก็ดูมีเสน่ห์มีความร่าเริงสดใสในตัวแบบฉบับของคุณเองค่ะ คนรักก็ยังหลงเสน่ห์คุณมากเลย เดือนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าอะไรก็ตามที่เคย มีปัญหากันมานะ ที่เคยง้องอนอะไรกันมาเนี่ย เดือนนี้มันจะมีความนิ่งมากขึ้น ความรักจะเสถียรมากขึ้นนะคะ คนรักเนี่ยเขาจะทำให้คุณหายงอน เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าความรักเนี่ยมันดีขึ้นได้ มันพัฒนาขึ้นได้ ความรักจะกลับมาหวานแหววนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงสำลักความหวานน้ำตาลเรียกพี่เลยล่ะค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็จะมีบางท่านนะเข้ามาดู แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเนี่ยรอทุกเดือนเลย บอกว่าจะเจอคนรักไม่เห็นจะเจอสักที หรือความรักไม่เห็นจะได้ ดีดังที่บอกสักที คืออันเนี้ยมันเป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าในพื้นดวงเดิมของคุณเนี่ยมีดาวเสียที่มาตัดทอนความดีงามของดวงความรักของคุณหรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณมีดาวพระศุกร์หรือดาวพระอังคาร สถิตอยู่ที่ราศีมังกร หรือราศีกรกฎในพื้นดวงเดิม นั่นแปลว่าคุณกำลังโดนดาวพระเสาร์ทำร้าย ความรักของคุณก็จะดีเหมือนกับคนอื่นๆไม่ได้ค่ะ อันนี้ยกตัวอย่างนะ หรือบางทีคุณเป็นลัคนามิถุนแต่คุณอาจจะเป็นราศีเมษหรือราศีตุล อันเนี้ยมันก็อาจจะดีได้ไม่สุด เพราะว่าสองราศีนี้กำลังโดนดาวพระราหูทำร้ายดวงอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นการดูดวงโดยรวมแล้วพอดวงมันไม่เป็นดั่งที่พูดนะคะ แล้วก็จะมาตัดพ้อนะ คอมเมนต์ด่าว่าหมอดูว่าไม่เห็นจะตรงเนี่ย บางทีคุณต้องพิจารณาดวงของคุณก่อนนะคะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เราจะมาต่อกันที่ไพ่นะคะ แต่ก่อนอื่นขอย้ำเตือนอีกสักนิดนึงนะคะว่าการดูดวงของเกดเนี่ยเป็นการดูดวงแบบไม่ได้มียานหยั่งรู้นะ จะเป็นการดูโดยใช้หลักสถิติค่ะ ก็คือเอาดวงดาวเนี่ยมาผสมกับการอ่านไพ่สถิติเขาเคยว่ายังไงก็นำสถิติมาเล่าให้ฟัง ดังนั้นมันอาจจะตรงกับคุณบ้าง หรือมันอาจจะไม่ตรงกับคุณเลย ถ้าดวงของคุณไม่ตรงตามสถิติ มันอาจจะไม่ตรงบ้าง ไม่ ไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ มาเริ่มกันที่คนโสดสนิทก่อนเลยนะคะ เริ่มต้นครึ่งเดือนแรกมาเนี่ยยังมีความรู้สึกว่าโหยหาความรัก และยังได้ความรักอย่างที่ถูกอกถูกใจเต็มที่ไม่ได้ มันมีใครคนหนึ่งที่คุณรู้สึกเหมือนคนนี้น่าจะเป็น potential น่าจะเป็นคนที่จะมาเป็นคนรักของคุณได้ รู้สึกดี แต่ก็ยังไม่ได้เห็นวี่แววว่าเขาจะรู้สึกอย่างไรกับเรานะ หรือก็ไม่ได้แน่ใจด้วยว่าเราจะสามารถสานสัมพันธ์รักครั้งใหม่ในช่วงนี้ได้เลยไหม มีความกังวลอยู่เยอะในเรื่องของการจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์หรือว่าเปิดใจเพื่อที่จะไปรักใครในช่วงนี้ คนคนนี้ที่คุณแอบสนใจนะคะ หรือว่าแอบมีใจให้อยู่เนี่ย เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้พออกพอใจกับความรักที่ผ่านมาของเขานะ และตอนนี้เนี่ยเขาเจอคุณเขารู้สึกดี แต่มันก็ยังเหมือนมันยังไปไม่สุดนะ เหมือนก็เลยเป็นแค่มองกันไปมองกันมา แต่ยังไม่กล้าที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์อะไร แต่ว่ามันก่อเกิดนะคะ กิจกรรมอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณได้ทำร่วมกัน แล้วก็กิจกรรมนั้นพอได้ทำร่วมกันปุ๊บเนี่ย มันได้รู้จักกันมากขึ้นเนี่ย ความรู้สึกมันถาโถมเข้ามาเลย มันมีความรู้สึกเป็นไพ่เหรียญเข้ามาเลยนะคะ คุณก็ได้เด็กเหรียญ เขาก็ได้ราชาเหรียญ นี่คือไพ่ของความมั่นคงในหัวจิตหัวใจ จากก่อนหน้านี้ที่รู้สึกกลัวเกรง ที่รู้สึกไม่ค่อยมั่นอกมั่นใจว่าจะพัฒนาจะสานสัมพันธ์กันต่อได้ไหม ตอนนี้มันมีอะไรที่เข้ามากระตุ้นทำให้รู้สึกว่ามันพัฒนาได้ เป็นไพ่ของความหวังด้วยนะ เด็กถือเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของความหวังใหม่ๆ เป็นไพ่ของประกายที่เกิดขึ้นในหัวใจ ที่รู้สึกว่ามันมีความประทับใจ มันมีความฟรุ้งฟริ้งนะคะ แล้วก็มีไพ่ของ passion ดีๆเข้ามา มีไพ่ของการริเริ่มดีๆเข้ามา จบปิดท้ายด้วยไพ่ของความหวานแหววโรแมนติก ดังนั้นความรักความสัมพันธ์ก่อเกิดนะคะ เหมือนคุณได้ย้อนกลับไปในช่วงวัยรุ่นอีกครั้งหนึ่งเลย ไม่ว่าตอนนี้คุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม หรือคุณอาจจะยังเป็นวัยรุ่นอยู่ก็ได้อะนะคะ แต่มันคือความรู้สึกแบบ puppy love ดูอะไรมันก็สดใสไปหมดโลกเป็นสีชมพู เมื่อเราก้าวข้ามนะคะ ช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะเปิดใจดีไหมนะ ก้าวข้ามความรู้สึกกล้าๆกลัวๆมาได้แล้วเนี่ย จะพร้อมเปิดใจให้กับกันและกันเต็มที่มากเลย เขาก็เหงา คุณก็เหงา คือรอคอยใครบางคนที่จะเข้ามาเติมเต็มอะไรบางอย่างในชีวิตอยู่แล้ว พอมาเจอกันได้ทำกิจกรรมร่วมกัน มันเหมือนรู้สึกมันได้เติมเต็มอะค่ะ มันก็ fulfill นะ มันอิ่มเอมนะคะ แล้วก็เป็นช่วงครึ่งเดือนหลังที่ค่อนข้างจะมีความสุขค่ะ สดใสกับความรัก ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะนะ ไพ่ประจำตัวของคุณเนี่ยมีเสน่ห์นะคะ ได้ไพ่เดวิลนะ แล้วคุณก็ขี้งอนเก่ง ขี้นอยเก่งมากเลยในช่วงเดือนนี้ จริงๆก็อาจจะเป็นตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะ อย่างไรก็ตามเดือนนี้เขาจะสยบ สยบคุณได้นะ ความดื้อ ความวุ่นวาย ความงอนอะไรของคุณเนี่ย เขาจะควบคุมมันได้แล้ว โดยใช้ความนิ่งของเขานี่แหละนะคะ ออกแนวเอ่อเจ้าหญิงวุ่นวายกับเจ้าชายนิ่งๆ <laughs> หรืออาจจะเป็นเจ้าชายวุ่นวายกับเจ้าหญิง เจ้าหญิงนิ่งๆก็ได้นะคะ คือก็จะใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวของคุณ แต่เป็นความนิ่งที่มั่นคงนะ ไม่ใช่นิ่งแบบเฉยชานะคะ เขาจะดูเป็นผู้ใหญ่อะ ไม่รู้ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม แต่เดือนนี้เขาจะดูเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะ คุณมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวเองสูงเลย ความเป็นเด็กนั่นแหละ มันก็ทำให้คุณน่าหลงใหล เพราะคุณร่าเริงนะ เพราะว่าคุณมีความสดใส เขาก็ชอบตรงนี้ แต่ในความเป็นเด็กนั่นเอง มันก็มีความน่ารำคาญอยู่ในตัวเหมือนกันนะ อะไรอะไรก็งองแงงงองแงงไปหมดนะคะ มันเป็นภาวะอารมณ์ของการที่ดาวประจำตัวของคุณ เดินเร็วผิดปกติไปหน่อยนะคะ ก็เลยไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ มีความแปรปรวนแบบเด็กๆนะคะ แต่ว่าเขาควบคุมได้ค่ะ เขาค่อนข้างที่จะ เอ่อ ทำมัน ทำให้คุณรู้สึกว่าความรักที่มั่นคง มันเป็นยังไงนะ ในช่วงต้นคุณอาจจะยังรู้สึก ไม่ค่อยพออกพอใจ ยังหาจุดที่จะไปเจอกันตรงกลางไม่ได้ แต่แล้วนะคะ ด้วยความพยายามของเขาเนี่ย ดูว่ามันจะทำให้คุณกลับมาชุ่มชื่นหัวใจอีกครั้งหนึ่ง กลับมามีความรู้สึกเหมือนตอนที่คุยกันแรกๆตอนที่เพิ่งคุยกันใหม่ๆ ตอนที่อะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันเพิ่งสวยงามนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเหมือนโปรโมชั่นช่วงแรกๆเนี่ยเป็นโปรเดิมโปรแรกได้กลับมาใหม่นะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยพอมันรู้สึกดีปั๊บเนี่ยมีเกณฑ์พัฒนานะคะ อาจจะเปลี่ยนสถานะจากคนคุยไปเป็นคนรักชัดเจนได้เลย เพราะว่าไพ่ Empress เข้ามาแล้ว แล้วก็ยังมีไพ่เด็กถือเหรียญด้วย ไพ่ใบนี้ก็คือการก่อเกิดความหวังใหม่ๆว่าความรักมันจะพัฒนาไปอีกรูปแบบหนึ่งจากคนคุยนะคะ มาสู่การเป็นคนรักที่ชัดเจนขึ้น มันมีความมั่นคงอยู่ในนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นบางคนบางคู่อาจจะเปลี่ยนสถานะและนะคะ แต่ว่าการเปลี่ยนสถานะในที่นี้เนี่ยอาจจะไม่ถึงขั้นเป่าประกาศนะ เพราะว่าเขาได้ไพ่ของคนนิ่งๆ เขาอาจจะไม่ได้พูดแบบชัดเจนมากมาย แต่การกระทำเขาเนี่ยมันชัดเจนขึ้น เขาอาจจะพาคุณไปเจอเพื่อนฝูงมากขึ้น พาคุณไปเจอรู้จักพ่อแม่เขา มากขึ้น ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ เขาเริ่มเปิดตัวกับเราแล้วนะ เนี่ย คือเขาอาจจะไม่ได้พูดออกมาตรงๆตามลักษณะที่เขาแบบเป็นคนเป็นไพ่ใบนี้นะคะ ราชาถือเหรียญเนี่ย แต่ว่าการกระทำของเขามันจะชัดเจนขึ้น แล้วมันก็จะทำให้คุณหายนอย สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะ ก็เริ่มต้นมาด้วยไพ่ของคนที่มีความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด แล้วก็เอาแต่ใจตัวเองเหมือนกันนะ นี่คือไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ แล้วก็มีไพ่ของความงองแงงนะคะ ไพ่เดวิลเนี่ย แต่เดวิลนี่มาแบบนี้มาทรงนี้เรียกว่ามีเสน่ห์นะ มันมีโอกาสที่จะมีคนมาเกาะแกะคุณนะ ได้เยอะแยะเลยทั้งๆที่คุณก็เป็นคนที่มีสถานะแล้วมีแฟนชัดเจนหรือว่ามีคู่รักชัดเจนแล้วอะนะคะ แล้วก็ช่วงนี้คุณไม่ค่อยจะ ประนีประนอมด้วยค่อนข้างจะเอาแต่ใจนะคะ มันทำให้คนรักของคุณเนี่ยเครียดอยู่เหมือนกัน เครียดด้วยเสน่ห์ของคุณนะ เสน่ห์แรงจนแฟนหึง เสน่ห์แรงจนแฟนเครียดนะคะ แล้วก็เครียดด้วยนิสัยส่วนตัวอะไรบางอย่างของคุณในช่วงเดือนนี้ ที่อาจจะมีนิสัยเด็กๆไปหน่อยนะคะ มีนิสัยที่น่ารำคาญมาพัวพันอยู่หน่อยนะ อันนี้เนี่ยโดยปกติคุณอาจจะไม่ได้เป็นก็ได้ เพราะว่าโดยปกติแล้วชาวมิถุนนะนะ ถ้าดาวประจำตัวของคุณไม่ได้อ่อนแรงมากเกินไป แต่คุณไม่ใช่คนน่ารำคาญนะ คุณจะเป็นคนมีเสน่ห์ด้วยซ้ำนะ เพราะดาวประจำตัวเป็นดาวพุธนะ ดาวพุธก็เป็นคนที่คอมมูนิเคตเก่ง พูดจาดีนะคะ แต่ว่าช่วงเดือนนี้อารมณ์แปรปรวนหน่อย บางทีก็เลยอาจจะพูดพูดผิดบ้าง พูดจาไม่ดีเหมือนที่เคยเป็นไปบ้างนะคะ เขาก็ค่อนข้างเครียด แต่เขามีพลังกายพลังใจสูงมากเลย ที่จะทำให้ความรักมันดี มีความอบอุ่นที่จะมาให้คุณ มองไปในอนาคตไกลๆก็ยังเห็นคุณอยู่ เขาเห็นอนาคตชัดเจนมากนะคะ เพราะว่าเขาได้ไพ่ The Sun The Sun นี่คือแสงสว่างที่ส่องนำทางชีวิตรัก เขามองเห็นมากกว่าคุณอะ เพราะคุณเจอไพ่ Devil คุณมองไปข้างหน้าคุณยังไม่ได้ชัดเจนเลยว่ามันจะไปต่อยังไง มันจะเป็นคนนี้ไปตลอดไหม แต่เขาเห็น เขาเห็นว่ามันจะต้องเป็นคุณนี่แหละไปตลอดนะคะ ดังนั้นเขาก็จะใช้พลังกายพลังใจของเขาตรงนี้แหละ ทำให้ความรักมันดีขึ้น ไพ่นะคะดำเนินไปสวยงามมากเลยทั้งสี่ไม้เท้า สามไม้เท้า สองไม้เท้านะคะ ดังนั้นถ้ามันเคยมีบุคคลที่สามเข้ามาพัวพันในชีวิตรัก หรือมีคนเข้ามาเกาะแกะเกาะแกะคุณนะ ที่มันเป็นเลขสามเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะมาเหลือเลขสอง มันก็จะถูกกระเด็นออกไปนะคะ ความรักของเขาจะทำให้บุคคลที่สามเนี่ยเข้ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตรักของคุณกับเขาไม่ได้เลย แล้วก็ยังมีความสม่ำเสมอที่มีต่อกัน ทำหน้าที่ต่อกันได้ดี ความรักสำหรับคนที่เป็นคนรักชัดเจนแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้หวานแหววเท่ากับคนที่ เป็นโสดนะคะ ที่จะได้เจอความรักที่ฟรุ้งฟริ้งโรแมนติกนะ เพราะว่าไพ่ถ้วยไม่ได้ขึ้น แต่ว่าเป็นไพ่ไม้เท้าที่มีแต่ความมั่นคงขึ้นเต็มไปหมดเลยนะ บางทีเป็นคู่รักกันมาเนิ่นนานแล้วนะคะ ไอ้เรื่องของความหวานแหววมันอาจจะหมดตรงนั้นไปแล้ว แต่ความมั่นคงเนี่ยสำคัญนะคะ แล้วก็การปรารถนาดีต่อกัน แล้วก็การทำหน้าที่ต่อกันด้วยใจที่ยินดี อันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่คุณจะได้รับในช่วงเดือนนี้ค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยายเกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บเมปอีบุ๊กค่ะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ส่วนท่านที่สนใจฟังนิยายเสียง เกดก็มีคลิปนิยายเสียงด้วยนะคะ อยู่ในช่องกอใจนักเขียนค่ะ สามารถเข้าไปติดตามรับฟังกันได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ